สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกคนมาดูว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนในความรักความสัมพันธ์นะคะ เราก้าวเข้าสู่เดือนธันวาคมแล้ว มาดูพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนในเดือนธันวาคมกันดีกว่านะคะ เรื่องราวตื่นเต้น เรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอ มาดูว่าพลังงานความรักของทุกคนในเดือนธันวาคมนั้นจะเป็นยังไงบ้าง Divine Universe ต้องการจะบอกอะไรนะ ว้าว ว้าว <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ พลังงานความรักในเดือนธันวาคม อะไรกำลังจะเกิดขึ้น Divine Universe ต้องการจะบอกอะไรกับทุกๆคนคะ ใบแรกเลย Four of Cups ทุกคนนี่คือสัญญาณของพลังงานการรอคอยที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเล่นๆ เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณกำลังรอสิ่งที่เป็นรักแท้ เป็นคนที่ใช่จริงๆ คุณกำลังอดทนกับความเหงา ความเบื่อนะคะ หรือการรอคอยที่มันยาวนาน เพื่อรักแท้เพื่อสิ่งที่ใช่ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ห้ามตัดสินใจอะไรที่เข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคือความรักที่เหมือนมันลึกมากกว่านั้น มีความลึกซึ้งในความรักความสัมพันธ์ มีความลึกซึ้งในความผูกพันระหว่างคนทั้งสองคน เป็นเดือนแห่งการรอคอยใครบางคนที่กำลังจะเข้ามา ซึ่งคุณกำลังรู้สึกถึงความผูกพันแล้วก็การรอคอย แบบที่เป็นจิตวิญญาณของคุณและเขาผูกพันซึ่งกันและกัน สิ่งที่สำคัญมากๆ พลังงานของคุณโดดเด่น เพราะว่าคลื่นพลังงานของคุณกำลังเชื่อมโยงกับใครบางคนที่เขามีความปรารถนาแต่คุณคนเดียว และคุณกำลังรู้สึกถึงเขา อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน อบอุ่น ผูกพัน เชื่อมโยง รอคอย ทีนี้รู้สึกสัญญาณพลังงานของความรู้สึกของคุณ Emotional Freedom สำคัญมากๆในช่วงเดือนธันวาคม ไม่ว่าคุณกำลังรู้สึกว่า มีความอึดอัด มีความลังเล หรือว่ามีความอารมณ์ในด้านใดก็ตาม เป็นเดือนแห่งการที่คุณจะได้กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาเหมือนกับ ใส่ใจ เอกลักษณ์ ความสวย ความสุข หรือว่าคุณค่าในตัวตนคุณมากขึ้น เพราะว่ามันเหมือนกับสิ่งที่คุณกำลังดึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวตนของคุณกลับมา คุณกำลังดึงความสนใจของใครบางคน คุณจะได้เห็นหัวใจตัวเอง ได้รู้สึกถึงพลังงานความผูกพันที่ลึกมากกว่านั้น คือเหมือนกับว่า สถานการณ์หรือบางอย่าง มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็น แต่พอเราใช้สัญชาตญาณความรู้สึกของเรา เราจะเห็นความจริงของความสัมพันธ์หรือคนคนนั้นที่เข้ามาหาเรา คุณกำลังดึงดูดความสนใจของใครบางคน โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ไม่ว่าคุณเจอแล้วหรือคุณไม่เจอยังไม่เจอก็ตาม เพราะว่ามีสายสัญญาณบางอย่างบอกคุณให้รู้ว่า มีใครบางคนกำลังหวงแหนคุณมาก และคิดถึงคุณมาก และติดตามคุณอยู่ นั่นคือ ในเดือนธันวาคม เป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องกังวลอะไรเลย ปล่อยอิสรภาพตัวเองเต็มที่ รื่นเริงสนุกสนาน ออกสังสรรค์ปาร์ตี้รื่นเริงทำงานและใส่ใจคุณค่าในตัวเอง เพราะว่า คุณกำลังจะเห็นใครบางคนหรือเห็นทรายสัญญาณบางอย่างที่แบบมีใครคิดถึงฉันแน่เลย มีใครต้องแบบหวงแหนฉันอยู่แน่เลย มีใครบางคน กำลังแบบ เหมือนกับกำลังพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ไม่ให้เกิดความ ปะทะคุณหรือไม่ให้เกิดความ ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ นี่คือสัญญาณของบุคคลนั้นที่คุณจะได้เจอ เขาคนนี้มีความเป็นผู้นำ เขาคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำ หรือว่าระดับผู้นำขึ้นไป มีเหตุผล มีความชัดเจน ดุ ขึงขัง น่าเกรงขาม ตรงไปตรงมา ตัดคือตัด จบคือจบ มีเหตุและผลสูงมาก คิดประมวลผลด้วยเหตุและผลทั้งหมดทั้งมวลเลยจริงๆนะคะ ถ้าหน้านิ่งๆก็ดุเหมือนกัน ถ้าได้ยิ้มได้ friendly ดูดีมีเสน่ห์ก็แหมดูเจ้าชู้นะคะ ดูดีมีเสน่ห์ดูเจ้าชู้มากๆเลย แต่งกายดูเนี้ยบ ดูเซ็กซี่ ดูเท่ หรือว่าดูสวย ดูเซ็กซี่ หรือว่าอบอุ่น ดูน่ารัก และเป็นคนมีปรัชญานะคะ มีปรัชญา ความรู้ความสามารถในเชิง การสื่อสาร การวิเคราะห์ การมอง เหตุผล และก็หลักการ คุณกำลังได้เจอใครที่เป็นสุภาพบุรุษมากๆเลยนะคะ พลังงานแห่งลม คนคนนั้นเป็นชาวธาตุลม หรือธาตุไฟ ธาตุน้ำ ที่เกิดขึ้น ในตอนนี้เวลานี้ ความรักของคุณในเดือนธันวาคมจะเกิดอะไรขึ้น ใครบางคนจะติดต่อมาหาคุณ King of Wands ใครบางคนกำลัง action ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ โดยที่คุณ ไม่รู้ตัวหรือว่าอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณกำลังได้เจอใครที่เป็นสุภาพบุรุษที่มีเสน่ห์ดูเซ็กซี่ ดึงดูดน่าสนใจ ดูเท่ ดูน่าเกรงขาม ดูมีบุคลิกภาพดี แล้วก็มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่โดดเด่น เป็นตัวของตัวเอง มากๆ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว หวงเนื้อหวงตัว เป็นคนที่ introvert หรือ extrovert ก็ได้เช่นกันนะคะ เขามีความเป็น คนที่มีเพื่อนฝูงสังคม แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ในตัวเองมากๆ Strength เป็นเดือนแห่งการตกหลุมรักการรอคอย แล้วก็การติดต่อสื่อสารที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในเดือนธันวาคมนะคะ และเชื่อว่าเป็นเดือนแห่ง อะไรดี มันเหมือนกับว่าเป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์มาก คุณอาจจะมีใครมาชอบมาตกหลุมรัก หรือว่ามาคุยกับคนมากกว่า1คน Three of Cups คุณจะได้ออกเดท คุณกำลังได้ออกเดท กับใครคนใหม่ เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ แล้วก็ได้พบเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่เป็น connection ที่เหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่าคุณกำลังได้เจอใครที่โดนใจชอบและใช่ในความรักความสัมพันธ์มีใครบางคนต้องการเดทกับคุณ หรือว่าใครบางคนต้องการสื่อสารหรือว่าพูดคุยกับคุณ ทุกคน Three of Swords เกิดขึ้นจะมีการเยียวยาเกิดขึ้น จะมีการฟื้นฟูความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นในเดือนธันวาคม บางท่านเหมือนกับว่าใครบางคนกำลังหวนกลับมาหาคุณในเดือนธันวาคม หรือความรักความสัมพันธ์กำลังจะเกิดการปรับความเข้าใจในเดือนธันวาคม หรือคุณกำลังที่จะได้ไปออกเดทหรือพบเจอ ความรักครั้งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นงานสังสรรค์รื่นเริง การเดินทางหรือเป้าหมายอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ คุณกำลังได้เจอกับเขาคนนั้นนะคะ การเจอกัน การตกหลุมรักซึ่งกันและกัน เชื่อว่าเป็นเดือนแห่งการที่ สิ่งอะไรที่คุณกลัว สิ่งอะไรที่คุณรอคอย สิ่งอะไรที่เป็น ความเสียใจ toxic คุณกำลังตัดออกไป เพราะว่าคุณกำลังกลับมาดูแลตัวเอง ปกป้องหัวใจตัวเอง มากๆในเดือนธันวาคมนะคะสำหรับคนโสดอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจก็ได้ แล้วก็อาจจะ enjoy กับชีวิตไปด้วยความสุขจริงๆ เหมือนกับว่าคุณกำลังคุยกับตัวเองและสื่อสารกับตัวเอง เพราะฉะนั้นรอเวลา divine timing ที่จะได้พบเจอกับเขาคนนั้นจริงๆ เพราะว่ามีตัวจริงรอคุณอยู่ และนี่คือสัญญาณของความรักของใครบางคนที่เขากำลังกลับมาในเดือนธันวาคม อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ Two of Cups ใครบางคนกำลังวางแผนเข้ามา Action Take Action ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้น ในเดือนธันวาคม ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเดือนธันวาคมไพ่อยากจะบอกอะไร The World ว้าว จะมีการเฉลิมฉลองการ commitment การแต่งงานขยับสถานะความสัมพันธ์ด้วยสำหรับบางท่านนะคะ เหมือนกับว่าบางอย่างกำลังรอคอยที่จะได้ แต่งงานกันสักทีนึง ขยับสถานะความสัมพันธ์หรือพบเจอกันอะไรแบบนี้นะคะ หรือคุณรู้สึกว่าอิสรภาพคุณถูกปลดปล่อยมากๆ คุณพร้อมที่จะออกเดทแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าออนไลน์หรือว่าการเดินทางโยกย้ายทำให้คุณได้พบเจอกับเขาหรือเธอคนนั้น เป็นสิ่งใหม่นะคะ The World เป็นสิ่งใหม่ที่คุณไม่เคยได้พบเจอ และเชื่อว่าถ้าคุณเปิดโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ คุณจะได้พบเจอกับความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาคือคู่ชีวิตของคุณ เขาคือคนของคุณ เขาคือคนรักของคุณ เขาคือผู้นำของคุณ เขาคือครอบครัวของคุณ เขาคือบ้านของคุณ เชื่อว่าในเดือนธันวาคมเป็นเดือนแห่งการเปิดทางและเปิดใจ เป็นเดือนแห่งการมองภาพความสัมพันธ์ที่ long term มากขึ้น แล้วก็ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะว่าหลาย ๆ ท่านกำลังเหมือนอะไรที่เจ็บและเสียใจที่ผ่านมา คุณกำลังชัดเจนกับภาพอนาคตแห่งความรักตัวเองมากขึ้น คือไม่ได้รีบร้อนในความรักความสัมพันธ์รู้สึกปล่อยจอย แล้วก็กำลังรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมาก เพราะว่าภาพในความรักของคุณรู้สึกชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าคุณต้องการความรักที่เป็นการที่ ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน เติบโตไปด้วยกันนะคะ สวยงามมากๆเลย เหมือนกับว่า บางท่านอาจจะรู้สึกว่ารอคอย timing จังหวะของคนรักความรัก รอคอยการได้พบเจอกับใครบางคนนะคะ ในเดือนธันวาคมเป็นเดือนแห่งการออกเดทเฉลิมฉลอง และได้พบเจอพบรัก หรือใครบางคนที่กำลังหวนกลับมาหากันด้วยเช่นกัน แต่บางท่านอาจจะรู้สึกว่าบางสิ่งมันอาจจะเป็นอุปสรรคในระยะทางอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ อาจจะมีการช้าไปในเรื่องราวของการเจอการพบเจอหรือว่าช้าในเรื่องราวของการ ที่จะได้ commitment กันหรือว่าเฉลิมฉลองกันนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน Six of Cups สวยงามมากๆ และนี่คือสัญญาณของใครบางคนที่คิดถึงคุณมาก คิดถึงคุณมากๆในเดือนธันวาคมนะคะ spark บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ด้วยเหมือนแรง spark บางอย่างของการได้พบเจอแบบที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความผูกพันที่ถามหาเหมือนกำลังจะมาพอใกล้เข้ามามันจะมีความชัดเจนมากขึ้น คุณจะรู้สึกสัมผัสได้ด้วยพลังงานของตัวเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ขอให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองและเป็นตัวของตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับกับความรักที่ว้าวแสนวิเศษที่สุด ความรักของคุณกำลังจะสะพรั่งสะพรั่งเหมือนดอกไม้แรกแย้มเลยทีเดียว คุณมาไกลมากแล้ว และเชื่อว่าคุณกำลังได้ใส่เดรสนะคะ ใส่เดรสไปออกเดทอีกครั้ง เปิดโอกาสให้คุณใส่เดรสสวยๆ ไปงานปาร์ตี้หรือว่า having fun นะคะ สนุกสนาน trust ใน divine timing trust ใน process the star ความรักคือความหวังความเชื่อ แล้วก็แรงดึงดูดของกันและกันคิดบวกไว้ในความรัก New Adventure กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักสำหรับ your journey ของคุณ แล้วก็ in the near future that come has a surprise อนาคตอันใกล้นี้จะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณ ในความรักความสัมพันธ์ Divine Universe ส่งใครบางคนเข้ามาให้คุณได้ออกเดท ให้คุณได้พบเจอ spark ของความรักความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอกับใครบางคนที่คุณ ต้องการที่จะได้เจอเป็นคู่ชีวิตและก็รอคอย คุณกำลังได้เจอใครที่มีเสน่ห์มากๆ วันนี้ไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสำเร็จในความรักในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเดือนแห่งการได้ออกไป เฉลิมฉลอง สวยๆ งดงาม ออกเดทพบเจอผู้คนใหม่ๆ หรือว่าใครที่เจอใครบางคนแล้วก็รอคอยที่ได้ปรับความเข้าใจหรือเจอกันหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ในระดับต่อไปแบบ long term relationship มากขึ้นแบบภาพใหญ่มากขึ้นเป็นการเติบโตที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ สิ่งที่สำคัญปล่อยวางความวิตกกังวลของตัวเราเองนะทุกคน แล้วก็คุณจะเข้มแข็งและเติบโตมากขึ้นในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือน Divine นำพาให้ได้มาพบเจอนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่า Divine Timing นั้นเวลาที่เกิดขึ้นแล้วมันเซอร์ไพรส์แล้วพิเศษยังไง เพราะทุกอย่างถูกกำหนดลงล็อกเวลาให้เรียบร้อยแล้ว คุณจะรู้สึกว่าไม่ต้องกังวลใดๆเลย เมื่อ timing มาถึงคุณจะเห็นภาพจริงทุกอย่างที่เป็นความสุขแล้วก็คุณคู่ควรที่จะได้รับจริงๆนะคะ กับเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรัก วันนี้ไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ